ตึกสตง.ถล่มนะครับการตรวจสอบทำได้ยากมากเพราะโดยกฎหมายที่การที่เราไม่ให้ตรวจสอบองค์กรที่มาตรวจสอบคนอื่นใช่ไหมครับอาจารย์อันนี้ผมใช้คำนี้ถูกนะคือในแง่ของตัวกฎหมายเดิมเราก็มองเห็นความล้าหลังความในหลายๆจุดที่ยังเป็นช่องว่างคืออำนาจของประชาชนในการเข้าไปตรวจสอบองค์กรอิสระมันมีได้น้อยซึ่งผมเองเนี่ยเราก็พูดคุยกันนะครับเราก็ถกกันในพรรคเหมือนกันว่า
ครับ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นและก็เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าแน่นอนหมวด1หมวด2นะครับด้วยความจงรักภักดีต่างๆแล้วก็ท่านธรรมนัสเองก็เป็นทหารเป็นนักเรียนนายร้อยจปรท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นครทัพเองก็เป็นนักเรียนนายร้อยเองก็คุยกันเรื่องนี้กันอย่างเข้มข้นแล้วก็ออกมาเป็น policy อย่างชัดเจนครับ
ผมเสริมนิดเดียวนะครับคือรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
255 นะครับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ
ครับ
หรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจะกระทำไม่ได้
ครับ
ซึ่งมันอยู่ที่มาตรา
ครับ
1นะครับคือประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้กับมาตรา
ครับ ครับ
2ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไว้ง่ายคือ ที่รัฐธรรมนูญห้ามแก้คือมาตรา1มาตรา 2แต่หมวด1กับหมวด2นะครับจริงๆรัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามแก้
ครับ ครับ
นะครับพอดีมาตรา1มาตรา2มันอยู่ในหมวด1 นะการแก้รัฐธรรมนูญนะครับจะไปแตะต้องรูปแบบ
ครับ ครับ
กับระบอบการปกครองเนี่ยไม่ได้นะครับทีนี้ผมเข้าใจว่า
ครับ
เรื่องของหมวด1หมวด2ห้ามแตะต้องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ติดพันมาตั้งแต่แนวทางของพรรค
ค่ะ
ภูมิใจไทยใช่ไหมครับจนกระทั่งเลยฟังกันเป็นว่าเหมือนหมวด1หมวด2ห้ามแตะต้องถ้าแตะต้องจะกลายเป็นไม่จงรักภักดีก็เรียนว่าในนั้นอาจารย์สอนรัฐธรรมนูญเนี่ยอันเนี้ย
ครับ อะไร ครับดีครับดีครับ
มันไม่ขนาดนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องเรียนว่า รัฐธรรมนูญ60เนี่ยนะครับก็ไปแก้หมวด1หมวด2นะครับ
ครับ
อาจารย์มีชัยชุพันธ์เนี่ยไปแก้หมวด1หมวด2เยอะเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ใช่
ไปเปรียบเทียบกับ
ใช่
รัฐธรรมนูญฉบับ50นะ
ใช่ใช่ ครับ
แล้วทุกครั้งที่ทหารยึดอำนาจนะก็ล้มล้างหมวด1 หมวด 2นะยกเว้นข่าวสุดท้ายเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ล้มหมดแล้วทั้งยกเล่ม
ยกมีคนไปบอก
เก็บไว้ค่ะ
ครับ
แกนะไปบอกเขาว่า
ครับ
เหลือหมวด2เอาไว้
ครับ
ค่ะ
มหากษัตริย์แต่หมวด1เขาก็ยกเลิกไป
ครับ
ครับ
แล้วที่เหลือเนี่ยยกเลิกทั้งหมวด1หมวด2ทุกครั้ง
ครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น
ที่จริงตัว ครับ
การที่โหวตในวันที่8เนี่ยมันคือการนับหนึ่งคือจุดเริ่มต้นเพราะยังมีอีกหลายขั้นตอน
ใช่ค่ะ
ในการที่จะโหวตอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ใช่
ครับ
ว่าตรงไหนแก้ตรงไหนไม่แก้อย่างไรในขั้นตอนที่2ใช่ไหมครับอาจารย์เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเห็นด้วย
ใช่คือไม่ว่าถ้าเรา 8 กุมภา
เห็นด้วยครับ
โอ
การเห็น
เห็นด้วย
เคการ
ชอบนะฮะ
ครับเห็นชอบครับ
เห็นชอบ
ทีนี้ที่จะคุยคือรัฐธรรมนูญ60
ครับ
หลายคนก็บอกเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงถ้าเกิดว่าเราจะบอกเรามีไอเดียในการทำรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ ครับ
เพื่อที่จะปราบโกงให้เข้มข้นยิ่งขึ้นไอเดียที่ว่าคือจะไปแก้ไขตรงไหนจากฉบับเดิมครับ
ผมยังคงไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยสนับสนุนสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสเพราะว่าวันนี้เราเห็นเรื่องความสูญเสียหลายเรื่องที่เรารับไม่ได้เหมือนกันในแง่ของการทำงานของในฐานะผู้แทนนะครับ
ครับ ถ้างั้นว่าในหลักการรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ใช้อยู่นี้พรรคกล้าธรรมมองว่าจุดไหนบ้างที่ดูแล้วสมควรที่จะปรับปรุง
ผมมองว่าเรื่องของการตรวจสอบองค์กรอิสระทั้งหลายนะครับแล้วก็ที่มานะครับเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขครับ
ครับ